สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะคลิปวิดีโอนี้นะจะขอพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้มงคลนะประจำปีนักษัตรหน่อยละกันนะพอดีเมื่อกี้ผมได้รื้อทำความสะอาดนะเก็บห้องใหม่ก็เลยไปเจอสมุดบันทึกเก่านะของตัวผมนะที่เคยบันทึกเอาไว้นะเมื่อก่อนเนี้ยคือเป็นคนชอบปลูกต้นไม้มากนะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ย ก็ไม่ค่อยได้ปลูกแล้วนะก็จะปลูกตามความเชื่อนะผมก็จะชอบปลูกต้นไม้ตามความเชื่อในที่ต่างๆอย่างเงี้ยนะเราก็ชอบไปร้านต้นไม้ก็ไปถามคนนั้นถามคนนี้นะร้านนั้นก็แนะนำแบบนี้ร้านนี้ก็แนะนำแบบนั้นมานะผมก็จะจดบันทึกเอาไว้นะครับนะนะเก็บรวบรวมเอาไว้นะเพราะเมื่อก่อนช่วงก่อนนู้นนะโอ้โหหลายปีก่อนนะคือไม่ได้มีแบบโทรศัพท์อะไรมากมายนะไม่ได้มีแบบจะมาถ่ายคลิปวิดีโออะไรพวกนี้ไม่มีนะก็ต้องใช้เป็นสมุดนะจดนะเราก็ไปร้านนั้นร้านนี้แต่ต้นที่ชอบที่สุดคือต้นสาลิกานะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะจะปลูกตลอดเลยนะครับนะวันนี้ผมก็ไปเจอนะบันทึกเก่าของผมเอาไว้แล้วกันเกี่ยวกับปีนักษัตรนะจะมาแนะนำเป็นแนวทางนะให้กับพี่ๆน้องๆแล้วกันนะสำหรับ ต้นไม้นะครับนะที่ปลูกตามโฉลกนะแต่ละบุคคลแล้วกันนะใครมี บางต้นเนี่ยบางชนิดเนี่ยเป็นไม้ใหญ่นะใครมีที่นะพอที่จะปลูกได้นะก็ปลูกแล้วกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วกันนะสำหรับบันทึกเก่าๆที่ผมเคยบันทึกเอาไว้นะก็จะมาพูดให้เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อใครมีที่นะก็ลองเอาไปปลูกดูได้นะครับนะอันนี้ต้องขอเน้นย้ำนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้นไม้ทุกต้นดีหมดแหละนะให้ความร่มรื่นนะบางต้นก็ให้ดอกไม้ที่สวยงามบางต้นก็ให้ผลนะผลิตให้เราได้ดื่มกินได้นะครับนะวันนี้ผมมาแนะนำแล้วกันนะเขาบอกว่าเป็นต้นไม้แบบประจำนักษัตรนะปลูกไว้เพื่อเสริมโชคนะครับนะให้มันตรงกับนักษัตรของตัวเองนะเราไปเริ่มที่นักษัตรแรกก่อนเลยนะปีชวดกันเลยดีกว่านะปีชวดเนี่ยเขาบอกว่าให้ปลูกต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับนะใครมีสถานที่พอปลูกได้นะก็ปลูกนะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงกล้วยกับมะพร้าวเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับนะต้นมะพร้าวเนี่ยโอ้โหเราก็ผลเขามากินได้นะครับนะต้นกล้วยนี่ก็ได้ใช้ทั้งใบนะใช้ทั้งต้นนะใช้ทั้งผลเลยเอามากินได้อีกเอามาแกงได้เอามาทำบวชชีได้อะไรได้นะประโยชน์เยอะแยะอยู่แล้วนะครับนะมาที่ปีขานหน่อยละกันปีขานเนี่ยเขาบอกว่าให้ปลูกต้นขนุน นะต้นขนุนนี่ก็โอ้โหนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้หลักนะสำหรับใครที่บูชาหลวงพ่อโสธรนะเขาก็จะนิยมนะบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อโสธรด้วยขนุนบ้างแหละไข่ต้มบ้างแหละนะครับนะต่อมาเป็นปีฉลูนะปีฉลูนี่ให้ปลูกต้นตาลนะครับนะต้นตาลนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นนะที่อาจจะต้องใช้เนื้อที่หน่อยนะเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่แต่ผลเขาก็อร่อยเหลือเกินนะครับโอเคเอามาต่อมาที่ปีกุลหน่อยละกันนะปีกุล ปีกุลเนี่ยนะที่เคยได้บันทึกเอาไว้นะเขาบอกว่าให้ปลูกต้นบัวบกนะครับนะต้นบัวบกนะมานะลองไปหากันดูแล้วกันนะบางต้นผมก็อาจจะไม่รู้จักนะต้นบัวบกนะครับนะส่วนมาที่ปีเถาะนะปีเถาะนี่ให้ปลูกต้นมะพร้าวเหมือนกันนะครับนะต้นมะพร้าวนี่ก็น่าจะดีกับคนปีเถาะนะทีนี้มาปีมะโรงนะปีมะโรงนี่ให้ปลูกต้นไผ่นะครับนะหรือต้นงิ้วนะครับนะ2ต้นนะจริงๆก็จะมีอีกหลายต้นนะที่เขาเคยบอกผมมาแต่ว่า บางอันผมก็จดไม่ทันนะผมก็จดเท่าที่ผมจะพอจะจำได้คร่าวๆนะครับนะโอเคนะปีมะเสงนะปีมะเสงให้ปลูกต้นไผ่เหมือนกันและก็ต้นรังนะต้นไผ่กับต้นรังนะครับนะก็ลองไปหาดูแล้วกันนะต้นไผ่เนี่ยเรารู้จักอยู่แล้วนะบางคนถ้าปลูกไผ่ อาจจะไม่มีแบบไผ่ใหญ่นะก็ลองใช้ไผ่เล็กๆอ่ะที่เขามาทำกันเป็นไผ่เล็กๆก็เห็นมีหลายๆคนเขามาทำกันเหมือนกันใช่ไหมนะเป็นต้นไผ่นะเอามาทำเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ มาต่อมานะครับนะปีมะเมียนะปีมะเมียปีม้านะครับนะปีมะเมียนี่ให้ปลูกต้นตะเคียนนะหรือว่าปลูกต้นกล้วยนะครับนะต้นกล้วยนี่ก็ดีนะประโยชน์เยอะนะครับนะปีมะแม่อ่ะใกล้ๆกันเลยปีมะเมียปีมะแม่ปีมะแม่นี่ให้ปลูกต้นไผ่นะต้นปาริชาตินะครับนะต้นไผ่กับต้นปาริชาตินะครับนะอ่ะมาและเสร็จทีนี้ก็มาปีจอนะปีจอนี่ปลูกต้นบัวบกนะแล้วก็ต้นสำโรงนะครับนะก็ลองไปหาดูแล้วกันนะว่าต้นบัวบกกับต้นสำโรงเนี่ยเป็นยังไงนะผมบางต้นผมก็รู้จักบางต้นก็ไม่รู้จักจริงๆนะค่อยๆศึกษากันไปนะทีนี้มาปีวอกนะครับนะปีวอกนี่ปลูกต้นไผ่ต้นยางนะต้นไผ่แล้วก็ต้นยางนะครับนะเอาหลายๆคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่นะและสุดท้ายก็คือปีละกานะปีละกาก็เหมือนกันนะปลูกต้นไผ่ต้นยางนะครับนะอันนี้ก็เป็น ปลูกต้นไม้นะตามปีนักษัตรนะครับนะนี่ที่ผมบันทึกเอาไว้ก็เอาไว้มาพูดคุยกันเป็นแนวทางแล้วกันเนาะเป็นความเชื่อแบบแปลกๆใหม่ๆนะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะผมเคยได้ยินมานานแล้วแหละแต่ว่าไอ้บันทึกพวกนี้ไม่รู้มันหายไปไหนหมดนะผมจะเพิ่งมันจะมาลื้อเจอเหมือนกันนะเป็น รุ่นพี่นะที่เขาปลูกต้นไม้เป็นเจ้าของร้านต้นไม้ต่างๆเนี่ยที่ผมเคยไปร้านเขาเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาพูดมาคุยมาอันไหนผมก็จดเอาไว้นะเอาไว้เป็นข้อมูลเพราะเมื่อก่อนเนี้ยบอกเลยว่าไปไหนมาไหนเนี่ยคือจดอย่างเดียวนะครับนะสมุดเล่มนึงนะจดอย่างเดียวนะผมก็เป็นคนชอบจดบันทึกเอาไว้นะเดี๋ยวเจอบันทึกอะไรน่าสนใจนะที่ผมเคยบันทึกเอาไว้ในอดีตนะเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะแต่เรื่องต้นไม้เนี่ยเยอะนะเรื่องต้นไม้นี่เยอะมากเลยนะครับนะเดี๋ยวค่อยๆเอามาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบปลูกไม้ผลนะปลูกแต่ ต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกนะไม้มงคลอะไรแบบนี้นะครับนะอันนี้ผมชอบปลูกมาเมื่อก่อนนี้นะครับนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาปลูกแล้วนะทุกวันนี้ต้องไปหาพระอย่างเดียว <laughs> นะวิ่งหาพระอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะครับโอเคเอามาเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะเรื่องแปลกๆใหม่ๆนะที่ ในช่องของเราไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับนะครั้งนี้ก็มาพูดถึงให้กับพี่ๆน้องๆที่รักต้นไม้ได้ฟังแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปรื้อบันทึกของผมก่อนว่าผมมีบันทึกอะไรไว้อีกนะและเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ